สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเริ่มกับเกมน่ารักน่ารักที่ชื่อว่า Chip and Dale กันเลยนะครับ เกมนี้เล่นได้สองคนครับ แล้วแต่ว่าคุณจะมีถึงสองคนหรือไม่ แต่ผมมีคนเดียวครับ เริ่มกันเลยครับ โอเคแก๊ง let's go เกมนี้มีอิสระในการใช้อาวุธนะครับ แต่ถ้าเอาอย่างเรียร่าเลยนะครับ กล่องนี้แหละครับ ดีที่สุดแล้ว หรือไม่ก็แอปเปิลครับ แต่มีน้อย แล้วก็หนัก ดาวสิบดวงครับบล็อกหนึ่งตัวครับ เราจะต้องพยายามไม่ให้หัวใจของเราหมดนะครับ จากสามดวง ถ้าหมดคือตายครับ ต้องเริ่มใหม่ครับ เจ้าผึ้งนี้จะช่วยไม่ให้เราลดหัวใจแม้แต่สักดวงเดียวเลยนะครับ เว้นเสียแต่ว่าเราจะตกนะครับ ตกจากอะไรก็ช่างนะครับ ที่ว่าตกแล้วมันหายไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นอิฐครับ ใช้ได้ใช้เป็นอาวุธได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ปาไกลเหมือนกล่องเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงความอเนกประสงค์แล้วก็ครับ เยอะจริงๆครับ ไฟฟ้าก็ห้ามโดนนะครับ โดนแล้วตายเหมือนกันครับ การหมอบครับ เป็นการป้องกันเราจากศัตรูได้ครับ เฮ้ย นี่เรียงอิฐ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 ต่อกันได้ โอ้ยโดนอีกแล้ว หาหัวใจสักดวงหน่อยสิ มีไหม อ่า ลูกโอ๊คครับ เพิ่มหัวใจให้กับเรา มาถึงหัวหน้าด่านแรกแล้วนะครับ หมื่นครับหมื่น ข้อระวังนะครับ เราไม่ควรปาของใส่พวกกันเองนะครับ เพราะมันจะทำให้เราสตันได้ ฮ่าฮ่า เรียบร้อย ช่วงโบนัสครับ หมายถึงอะไรคงจะรู้กัน มาถึงส่วนของการเลือกด่านแล้วนะครับ ผมขอเรียงด่านเลยนะกันนะครับ มา เอ ก่อน โอ๊ย โดนจนได้ ศัตรูจะมีความหลากหลายนะครับในแต่ละด่าน เรียกว่าไม่ซ้ำกันเลยก็ได้ครับ โหโดนอีกแล้ว ดวงเดียวเอง อืม ไม่มีลูกโอให้เก็บสักอันเลยเหรอ อืมอ่า หัวหน้าอีกแล้วครับ มืออีกแล้ว มืออีกแล้ว หัวหน้าแต่แรกๆก็กระลัวครับ กระลัวจริงๆ อืม รอบโบนะครับแนะนำครับให้มาด้านบนเสมอนะครับ เพราะมันจะมีป๊อก บ่อยๆ A แล้วก็ต้องมา B วืดวืด ปิดน้ำครับ เพื่อให้เราผ่านไปได้ครับ
อืมจะมาอีกไหมเนี่ย
สิ่งที่ต้องระวังครับ
อืม
คือหม้อใบใหญ่ๆแล้วก็ไอ้ผึ้งที่บินไปอยู่เนี่ยครับ ลองไปแดกซะ โอ้โหหม้อให้พรึบเลย มีไหมไม่มีนะเอา ผมเสียวจริงๆนะเนี่ยตรงเนี้ย ไม่มีแล้วนะ ตัวอะไรไม่รู้ก็ปาไปก่อน อ๋อมาเรียนแบบเราได้ครับ เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรไม่รู้กูปาไว้ก่อน หัวหน้าอีกแล้วครับ อืม ก็คงตะลัวเช่นเดิมนะครับ ปาไม่ถูกเว้ย อืม เลิศจริงๆท่านี้ เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ